นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปวันสองวัน เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า การต่อสู้อันแสนดุเดือดนะครับ ระหว่างผิงอันหรือจักรพรรดิหลิวกูที่ปะทะกับยู่เฉิงไห่ศิษย์ลำดับหนึ่งของจินถิงซาน ด้วย ฝ่ายหนึ่งนะครับที่มีพลังอวตารโรกูตารากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบครึ่ง และการเตรียมใจตายของยู่เฉิงไห่นะครับที่อัดยาเม็ดเพิ่มพลังปีศาจต่อให้ตัวเองตายก็ต้องลากหลิวกูไปลงนรกด้วย ทั้งสองฝ่ายนะครับก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับ ถึงแม้ว่าในส่วนของอวตารนะครับหลิวกูจะเหนือกว่า อย่างไรก็ดีนะครับด้วยความบ้าคลั่งและไม่สนอะไรทั้งนั้นเขานะครับยู่เฉิงไห่โจมตีจนไม่ให้พิงอันหรือหลิวกูของเราได้พักหายใจในที่สุด ตัวเขาก็ได้ทำสำเร็จนะครับ ผลการต่อสู้นั้นถือได้ว่าออกมาเป็นที่น่าพอใจในที่สุดแล้วนะครับ ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่ยู่เฉิงไห่ของเรากำลังจะตายจากโลกใบนี้ ตัวเขานะครับด้วยสายตาที่เลือนลางนั้นก็ได้เห็นรถม้าลอยฟ้านะครับของจินถิงซานหรือก็คือรถม้าร่องมีค่าตอนแรกตัวเขาคิดว่าเขาตาฝาดอย่างไรก็ตามนะครับ กลับมีฝ่ามือไร้ความ กลัวนั้นได้บินลงมาจากรถม้าคันนั้นและมันนั้นได้พุ่งจู่โจมใส่จู่โจมเข้าใส่หลิวกูนะครับอย่างจังตัวเขานั้นนะครับถูกโจมตีพยายามสุดกำลังเพื่อที่จะป้องกันท้ายที่สุดแล้วมันก็ไร้ผลนะครับเขาตายในทันที ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จ ได้รับรางวัลแต้มบุญ สองพันห้าร้อย แต้มก็เป็นรางวัลแต้มบุญที่สูงมากนะครับสำหรับการสังหารผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีปกติจะได้อยู่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มเท่านั้นดูเหมือนว่าผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบครึ่งนะครับจะทำให้ได้ถึง ได้แต้มบุญมากถึง สองพันห้าร้อย แต้มตัดภาพมาที่บนรถม้าลอยฟ้านะครับดวงตาของเหล่าสาวกจากจินถิงซานต่างก็เบิกกว้างเมื่อมองไปยังยู่เฉิงไห่ที่เปียกโชกไปด้วยเลือดในเวลานั้นทุกคนต่างก็พูดไม่ออกนะครับศิษย์พี่ใหญ่ผู้แข็งแกร่งตอนนี้นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไม่ต้องสงสัยลู่โจกะโจลงมาก่อนใช้ฝ่ามือในทันทีเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังแห่งการดำรงอยู่พลังที่จะทำให้มาเยือนในทุกๆที่ที่ปรารถนาพลังที่จะก่อให้เกิดทุกสรรพสิ่งซูยูชูเองก็โยนอาวุธของนางออกมาข้าจะช่วยท่านเองพี่ใหญ่ แล้วข้าจะไปยืนเฉยได้ยังไงกันลิงลัวก็ด้วยข้าจะไปช่วยเช่นกันฟาลีเทียนได้โยนขวดน้ำเต้าสีทองออกมาพลังอวตารไร้ซึ่งดอกบัวทั้งสามปรากฏขึ้นเมื่อเห็นยู่เฉิงไห่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับผู้อาวุโสทั้งสามก็เข้าใจสถานการณ์อย่างดีทุกคนนะครับรู้ดีว่าปรมาจารย์คนนี้ต้องการจะทำอะไรทุกคนไม่ลังเลเลยนะครับ ว่าลู่โจนั้นจะต้องปลดปล่อยพลังแห่งการรักษาแน่นอน หากไม่ทำอะไรสักอย่างในตอนนี้นะครับยู่เฉิงไห่ของเราเนี่ยไปสบายแน่นอนด้วยการสนับสนุนจากเขตแดนพลังของซูยูซูจึงทำให้พลังอวตารของทุกคนขยายใหญ่ขึ้นมากลู่โจบังคับฝ่ามือต่อไปในที่สุดพลังดอกบัวสีฟ้านะครับก็เบ่งบานบนฝ่ามือด้วยการสนับสนุนจากผู้อาวุโสทั้งสามนะครับทำให้ภาพที่ทุกคนเคยได้เห็นนั้นดูยิ่งใหญ่กว่าตอนที่หอยสังได้รับการรักษาดอกบัวสีฟ้าจางๆได้คอยตกลงมาจากท้องฟ้าอยู่เฉิงไห่เอามือขยี้ตานะครับในตอนนี้สติของเขานะครับกำลังจะลอยหายไปในตอนนั้นเองหยดน้ำจากแม่น้ำเมฆาพิโรธได้ตกกระทบเข้ากับดวงตาของเขาหยดน้ำเป็นประกายระยิบระยับมันได้บุกบังการมองเห็นของยู่เฉิงไห่นะครับดอกบัวสีฟ้าได้ส่องแสงเจิดจ้าเกินไปกว่านะครับ เจิดจ้าเกินไปจนสุดท้ายแล้วนะครับในที่สุดสติของยู่เฉิงไห่ก็ได้จางหายไป ลู่โจนะครับเพ่งสายตาของตัวเองในขณะที่ใช้เคล็ดวิชาแห่งการรักษาดอกบัวสีฟ้ากำลังเบ่งบานอยู่บนร่างที่แน่นิ่งของยู่เฉิงไห่แสงสีฟ้าได้ปกคลุมกับร่างกายของเขาไว้อย่างสมบูรณ์แบบลู่โจสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่หลุดรอด พลังชีวิตที่หลุดรอดมาจากยู่เฉิงไห่ตัวเขานึกถึงภาพยู่เฉิงไห่ที่เคยคุกเข่าอยู่ที่หน้าเชิงเขาตัวเขาจำได้ว่ายู่เฉิงไห่ในตอนที่ฝึกฝนนั้นเขาฝึกฝนหนักอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยวันแล้ววันเล่าอยู่ที่น้ำตกในตอนที่ยู่เฉิงไห่ต้องการสำเร็จวิชาอนุสรณ์สวงสวรรค์แห่งความมืดในตอนนั้นนะครับตัวเขายังจดจำได้ดีว่าศิษย์คนนี้ดีใจมากแค่ไหนสายใยของศิษย์อาจารย์นะครับบัดนี้ถ้าหากลู่โจสูญเสียยู่เฉิงไห่ไปบอกได้เลยนะครับว่าเราคนดูจะต้องร้องไห้กันแน่นอนลู่โจนั้นยังจำได้ดีนะครับว่ายู่เฉิงไห่เคยถูกทำโทษในยามที่ทำผิดพลาดไว้แบบไหนทุกสิ่งเหมือนพึ่งกับเกิดเมื่อวานมันพึ่งมันคุ้มค่าจริงๆเหรอมันคุ้มค่าจริงๆเหรอที่คนคนหนึ่งจะต้องยอมทิ้งชีวิตเพื่อแลกกับการสังหารปิงอันเพื่อแลกกับอำนาจสูงสุดยู่เฉิงไห่เสียชีวิตไปแล้วถึงสองครั้งนั่นเท่ากับตัวเขาได้สูญเสียอายุขัยกว่าร้อยกว่าหกร้อยปีในตอนนี้ยู่เฉิงไห่นะครับใกล้ถึงขีดจำกัดเต็มที่และเมื่อขีดจำกัดนั้นมาถึงชีวิตของเขาก็จะมาถึงจุดจบยู่เฉิงไห่ยอมใช้พลังทั้งหมดก็เพื่อที่จะแลกชีวิตกับหลิวกูทั้งหมดนั้นคุ้มค่าจริงๆอย่างนั้นเหรอลู่โจได้แต่ใช้ความคิดกับตัวเองนะครับสำหรับยู่เฉิงไห่ไม่ว่ายังไงเจ้านั่นก็คงคิดว่าคุ้มค่าสินะลู่โจยังคงใช้พลังแห่งการรักษาต่อไปพลังอวตารของผู้อาวุโสทั้งสามได้ปลดปล่อยนะครับเพิ่มพลังมากขึ้นเป็นเพราะเขตแดนพลังของซูยูซูเพราะแบบนั้นจึงทำให้ไม้เท้ากดมังกรนะครับ ได้ปลดปล่อยพลังออกมามากขึ้นดอกบัวสีฟ้ายังคงเบ่งบานรอบตัวยู่เฉิงไห่บนแม่น้ำเมฆาพิโรธฝูงปลาน้อยใหญ่ต่างก็กระโจนกระโดดไปมาพืชพันธุ์ทั้งหลายเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งดอกไม้กำลังเบ่งบานต้นไม้ที่เคยถูกทำลายได้รับการฟื้นฟูลู่โจกำหมัดแน่นในที่สุดดอกบัวสีฟ้าก็จางหายไปตัวเขาได้ยกมือซ้ายขึ้นมาอีกครั้งฝ่ามือขนาดใหญ่ได้ยกร่างของยู่เฉิงไห่ขึ้นมานะครับพลังฝ่ามือนั้นได้ยกร่างของยู่เฉิงไห่ขึ้นมาบนรถม้าล่องมีค่าผู้อาวุโสทั้งสามก็เลือกใช้อวตารพร้อมเพรียงกันศิษย์พี่ใหญ่ตวนหมู่เซิงเจ้าเย่นะครับ อ่าเจ้าเย่ อ่าแล้วก็ชูองกงยวนเอ๋อหอยสังและคนอื่นๆต่างก็ร้องเรียกอย่างพร้อมเพรียงกันทุกคนต่างก็ไม่สบายใจเมื่อเห็นสภาพของยู่เฉิงไห่ในตอนนี้ยู่เฉิงไห่ยังคงหลับซาสนิทไม่ได้สตินะครับทุกคนไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นตายคนนี้ศิษย์พี่ใหญ่คนนี้จะรอดหรือไม่ที่หน้าอกของยู่เฉิงไห่นะครับมีเศษเสี้ยวพลังของชีวิตพลุ่งพล่านอยู่แผลที่หน้าอกถูกปิดแล้วดอกบัวสีฟ้าของลู่โจได้รักษาแผลบาดแผลภายนอกไปแล้วนั่นเองแต่ถึงแบบนั้นยู่เฉิงไห่ยังคงหมดสติสภาพของยู่เฉิงไห่ในตอนนี้นะครับดูน่าเป็นห่วงในที่สุดร่างกายของเขาก็มาถึงยังรถม้าท่านอาจารย์อาการของศิษย์พี่ใหญ่เป็นยังไงบ้างหยวนเอ๋อไทยถามในทันทีทุกคนต่างมองไปที่ลู่โจไม่สู้ดีซูยูชูที่ฟังแบบนั้นอุทานออกมาด้วยความตกใจแม้แต่พี่ใหญ่เองก็ช่วยเขาไม่ได้อย่างนั้นเหรอนี่มัน เป็นผลลัพธ์ที่เกินกว่าที่จะยอมรับได้ทุกคนนะครับเคยเห็นพลังการรักษาของลู่โจมาก่อนแต่เมื่อ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสุดยอดพลังแห่งการรักษาที่ดีแค่ไหนมันก็ไม่เพียงพอที่จะรับประกันชีวิตของยู่เฉิงไห่ให้ปลอดภัยถ้าหากพลังของลู่โจยังช่วยไม่นออ่าถ้าหากวันนี้นะครับพลังของลู่โจยังช่วยไม่ได้แน่นอนนะครับว่าพลังแห่งการรักษาอื่นๆใดในโลกนั้นคงไร้ความหมาย ฟาลีเตียนได้แต่ถอนหายใจสุดท้ายแล้วเขาก็ทำตามความปรารถนาได้ ข้าคิดว่าไม่มีวิธีการรักษาแบบไหนช่วยเขาได้อีกแล้วคงเหลือแต่วิธีแปลกใหม่เท่านั้นที่จะรักษาชีวิตเขาเอาไว้ได้เหล่งลัวพูดขึ้นหืม วิธีที่แปลกใหม่อย่างนั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าท่านจิตได้ค้นพบอักษรโบราณที่มีความสามารถในการดูดดูดซับพลังชีวิตในตอนที่สำนักแห่งความมืดเดินทางออกจาก ที่แห่งหนึ่งบางทีท่านจิตอาจจะรู้อะไรก็ได้ทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยทุกครั้งที่ชาวอูเฉียนต้องตายพวกเขาสูญเสียอายุขัยไปกว่าสามร้อยปีอยู่เฉิงไห่เสียชีวิตไปแล้ว แล้ว คงจะมีเพียงยู่เฉิงไห่สูญเสียอายุขัย ไปแล้วถึง เอ่อ สองครั้ง บวกกับที่เขาฝึกอยู่ที่จีนถิงซานตอนนี้นั้นอายุขัยของเขานั้นคงจะใกล้สิ้นคงจะมีเพียงแค่การดูดซับพลังชีวิตเท่านั้นที่จะทำให้ใครสักคนหลุดรอดออกมาจากขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ได้ลู่โจ ยกมือขึ้นพอได้แล้วตัวเขาหันกลับมาก่อนที่จะเหลือบมองไปที่รอยฝ่ามือบนหน้าผานะครับใกล้ๆกับแม่น้ำเมคาพิโรธต้วนมู่เซิงครับท่านอาจารย์ไปพาเจ้านั่นมาซะเออท่านอาจารย์ข้าเกรงว่า ร่างของเขาจะเหล็กเป็นเถ้าถ่านท่านอาจารย์ยังอยากที่จะให้ข้าไปตามหาหลิวกูอย่างนั้นเหรอชูหงกงเองก็ครุ่นคิดหลังจากนั้นนะครับตัวเขาพยักหน้านี่สมเหตุสมผลแล้วพวกเราควรจะทรมานเขาให้มากที่สุดก่อนที่เขาจะจากไปท่านอาจารย์ข้าจะเป็นผู้ลงมันลงมือทรมานหลิวกูเองบรรยากาศในตอนนี้หนักหน่วงเกินกว่าที่จะสบายใจได้นะครับคำพูดของชูหงกงทำให้ทุกคนพูดไม่ออกตวนมูเซิงพูดขึ้น เจ้าศิษย์น้องโง่เง่า นั่นนะไม่ใช่หลิวกูตัวจริงแต่ที่จริงแล้วนั่นนะคือชาวอูเฉียนชาวอูเฉียนสามารถตายได้ถึงสามครั้ง ก่อนที่พวกเขาต้องตายจากไปจริงๆลู่โจไม่รู้ว่าหลิวกูเคยตายมาแล้วกี่ครั้งนะครับตัวเขาไม่แน่ใจ จึงต้องการที่จะยืนยันเรื่องนี้หลังจากที่ได้ฟังแบบนั้นฟานลี่เทียนก็พยักหน้าพูดขึ้นข้าจะไป จับเจ้านั่นมาเองตวนมูเซิงกระโดดลงไปก่อนจะบินตรงไปที่หน้าผาฟานลี่เทียนบินตามเมื่อสองคนมาถึงหน้าผาทั้งคู่ต่างก็เหลือบมองรอยดูฝ่ามือนะครับที่เสียหายด้วยความตกใจฟานลี่เทียนเห็นร่องรอยฝ่ามือถึงกับต้องกลืนน้ำลายนี่มันพลังฝ่ามือของท่านปรมาจารย์อย่างนั้นสินะแม้แต่สุดยอดผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบที่มีฝีมือทัดเทียมได้กับยู่เฉิงไอยังไม่อาจจะต้านทานการโจมตีของลู่โจได้แม้แต่เพียงครั้งเดียวพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบมันไม่มากเกินไปอย่างนั้นเหรอข้าจะไปดูให้เห็นกับตาตวนมูซึ่งเป็นผู้ที่อาจหาญกล้าหาญตัวเขาไม่รอช้านะครับพุ่งตรงไปยังหลุมที่มีร่างของหลิวกูตอนนี้ร่างของหลิวกูนั้นนอนแน่นิ่งนะครับตวนมูเซิงนั้นมาถึงก็ได้ใช้หอกราชันสัมผัสกับหลิวกูแม้ว่าจะสัมผัสแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเมื่อเห็นเช่นนั้นตวนมูเซิงก็ระเบิดพลังลมปราณใส่หลุมศพของหลิวกูกระเด็นออกมาฟานลี่เทียนที่เห็นแบบนั้นได้พูดออกมาอย่างไม่พอใจระวังเอาไว้ให้ดีกว่าให้ข้าจัดการก็แล้วกันฟานลี่เทียนกลางมือนะครับก่อนจะควบคุม พลังให้ยกร่างของหลิวกูขึ้นยังมีของอีกอย่างหลิวกูนะครับ ตวนมู่เซิงชี้ไปที่พู่กันสีแดงที่ตกอยู่เมื่อเห็นของที่ถูกทิ้งไว้นะครับตัวเขาก็รีบเก็บกลับมาเมื่อเสร็จธุระแล้วทั้งคู่ก็บินกลับมายังรถม้าล่องเมฆาชูหงกงเมื่อเห็นฟาลี่เทียนนำศพกลับมาตัวเขายืดเส้นยืดสายก่อนจะพูดอีกครั้งท่านอาจารย์ให้กล้าจัดการทรมานซากศพเจ้านั่นเอง ศิษย์น้องแปดเจ้าน่ะฤกพูดจาไร้สาระได้แล้วตวนมูเซิงตำหนิผู้เป็นศิษย์น้องเมื่อร่างกายของหลิวกูถูกวางลงนะครับลู่โจก็ศึกษาร่างกายในทันทีจากประสบการณ์ในการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับ ตลอดมาที่ได้ใช้การ์ดโจมตีของเพชฌฆาตเป้าหมายที่ถูกโจมตีก็จะสลายกลายเป็นเถ้าถ่านอยู่เสมอๆแต่ถึงแบบนั้นซากศพของหลิวกูนั้นกลับไม่สลายหายไปมันเป็นตายมันเป็นการตายที่น่าประหลาดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถึงแบบนั้นระบบก็ได้แจ้งเตือนแล้วว่าหลิวกูตายแล้ว มันได้แจ้งเตือนว่าหลิวกูตายแล้วจริงๆ ลู่โจที่เห็นแบบนั้นก็กลัวการคืนชีพของหลิวกู ท่านอาจารย์ข้าพบของชิ้นนี้ตกอยู่ด้วย ตวนมู่เซิงรีบส่งพู่กันพิพากษากับลู่โจ พระเอกชำเลืองมองก่อนที่จะเก็บมัน ติงได้รับอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอด พู่กันพิพากษา ต้องขัดเกลาก่อนที่จะใช้งานได้อีกครั้ง อาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอด พู่กันสีแดง ของสิ่งนี้ได้ย้ำเตือนให้ลู่โจนึกถึงโลงศพสีแดง ชุดเกราะสีแดงรวมไปถึงดาบแห่งความเงียบงันนะครับ อาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดอีกชิ้น หรือว่าพู่กันที่เห็นก็จะเป็นของยอดฝีมือผู้ลึกลับที่ทิ้งเอาไว้อีกแล้วงั้นเหรอ ท่านอาจารย์สถานการณ์ในเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ยังคงไม่สงบพวกเราควรทำไงต่อตวนมูเซิงถาม จับตาดูต่อไปลู่โจตอบ เอาละมุ่งหน้าไปที่เมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ซะครับ รถม้าล่องมีคาได้มุ่งตรงไปยังเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ในทันทีชูหงกงนะครับ ในเวลานี้นั้น เดินมาหลิวกูก่อนที่จะมองด้วยความชั่วร้ายข้าจะจับตาดูศพของเจ้านี่ไว้เอง ตัดภาพมาในขณะเดียวกันนะครับ ณจุดสูงสุดของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสสิบเก้า สิบเก้าคนต่างเหลือบมองมาบนพื้นเบื้องล่าง ตอนนี้นะครับด้วยสำนักด้วยสาวกสำนักอเวจีกว่าหลายหมื่นคน จนถึงตอนนี้ เหล่าสาวกก็ลดลงไปมากแล้ว เมื่อสือวูหยานะครับ เห็นเวลาผ่านพ้นไป สือวูหยาและหัวจงหยางต่างก็เงยหน้าขึ้น แสงแดดได้ส่องมาที่หน้าทุกคนก่อนที่จะเผาผลาญพื้นดิน เลือดที่ไหลรินอยู่บนพื้นได้แข็งตัวเพราะความร้อนอย่างรวดเร็ว ตัวทั้งทุกที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดตลอดเวลาที่ผ่านมามีเพียงแต่เสียงแห่งการต่อสู้ ในตอนนั้นเองหัวจงหยางก็เดินโซเซ ท่านเจ้าแห่งโตงเป็นยังไงบ้าง สาวกนะครับรีบจับตัวของหัวจงหยางเอาไว้สือวูหยารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ตัวเขารีบใช้มือแตะไปที่จงหยาง สือวูหยาส่งพลังลมปราณเพื่อไปรักษานั่นเองผู้อาวุโสสิบเก้าคนต่างก็จ้องมอง นี่ก็สองชั่วโมงผ่านไปแล้ว พวกเราจะสามารถใช้เขตแดนพลังทั้งสิบได้อีกครั้งแล้วล่ะ พวกเขาก็ต่างระดมความคิดนะครับว่าควรจะใช้หรือไม่ใช้ดีการเปิดใช้งานเขตแดนพลังทั้งสิบอีกครั้งไม่ใช่ผลดีกับพวกเราแน่ สถานศึกษาของพวกเราทำการหน้าที่ภักดีกับราชสำนักมาโดยตลอดเมื่อเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์และราชสำนักมีภัยร้ายเช่นนี้พวกเราจะนิ่งเฉยต่อไปได้ไงกัน เจ้าพวกฝ่ายอธรรมทำให้โลกตกอยู่ในความวุ่นวาย พวกเราควรจะกำจัดพวกนั้นให้หมดไป งั้นพวกเราแยกย้ายกันเถอะ พวกเราสิบคนจะมุ่งหน้าไปยังใจกลางคู่ต่อสู้